สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการหยิบแผ่นภาพบูรพเทวาให้กับชาวราศีธนูนะคะ ขออนุญาตจิตใต้สำนึกตัวท่าน เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาท่าน รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ ขอให้ดวงชะตาของท่านเปิด ขอให้ท่านได้รับรู้อนาคตนะคะ เพื่อจะสามารถดำเนินชีวิตในสิ่งที่ถูกที่ควรได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำพยากรณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ลักษณะของคุณในตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกของคุณ การงาน การเงิน ความรัก ชาวธนูจ๋า รู้สึกว่าช่วงนี้คุณใช้ชีวิตแบบ slow life ไปนิดนึงนะคะ คุณดูมีความสุขกับการดำเนินชีวิตกับการ มีความสุขในการกิน มีความสุข enjoy eating นะคะ แผ่นภาพนี้นะ รวมไปถึงการที่คุณนะคะ อาจจะใช้ชีวิตแบบประมาทไปนิดนึงนะคะ รวมไปถึงคนที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพมากพอนะคะ เห็นไหมคะว่าตือพ้วยกายเนี่ยมีความลุ่มหลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของอาหารการกิน การไม่ดูแลสุขภาพ รวมไปถึงการหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะ นี่ก็เป็นแผนภาพใบแรกของคุณนะคะ ในเรื่องของการงาน พระพิฆเนศค่ะ การงานของคุณนะคะ คุณคิดจะทำการสิ่งใดเกี่ยวกับการงานของคุณจะเกิดความสำเร็จอย่างแน่นอน ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณขอความช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นแผ่นนี้ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จมากๆนะคะ จะให้ดีก็ไปไหว้พระพิฆเนศเลยนะคะ ไปขอพรท่านนะคะ ที่ใหญ่ๆเลยก็จะเป็นที่ห้วยขวางนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณเนี่ย อาจจะมีสะดุดบ้างนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีคนมาขอยืมเงินนะคะ มีเกณฑ์ไม่ได้คืนนะคะ หรือมีคนชวนไปลงทุนอะไรต่างๆ ช่วงนี้ต้องดูให้ดีนะ เพราะในเรื่องของการเงินคุณอาจจะขัดสนได้ แผ่นพัดนี้รวมไปถึงการที่คุณใช้เงินซื้อความสุขนะคะ ซึ่งก็จะ ตรงกับแผ่นแรกเห็นไหมคะ แผ่นนี้ก็เป็นการที่ใช้เงินซื้อความสุขเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงิน ถ้าช่วงนี้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะคะ กินดื่มปาร์ตี้ช็อปมากจนเกินไป อยากให้ระมัดระวังอยากให้ลดลงมานิดนึงนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ทำไมช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว หรือมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยทำให้คุณเสียใจนะคะ ในส่วนของตัวคุณเองนะคะ คุณก็จับตาดูเขาอยู่นะ <laughs> นะคะ จับตาดูอยู่ แต่เป็นการจับตาดูอยู่อย่างมีเหตุผล นี่คือในมุมของคุณนะคะ แผ่นภาพนี้แทนการจับตาอย่างมีเหตุผล เพราะไอรินถามเพิ่มนะคะ ว่าจับตาแบบไหนมีเหตุผลหรือไม่ คุณมีหลักการและเหตุผลค่ะนะคะ คุณจับตาดูเขาโดยดูว่าพฤติกรรมของเขาจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ฉันให้สิทธิ์คุณ คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ฉันใช้ตาชั่งนี้ตัดสินชะตาชีวิตคุณเลย เห็นไหมคะ มือนึงถือดาบนะคะ ถ้าคุณทำตัวดี อันนี้สิ่งที่คุณ คุณคิดอยู่นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณทำตัวดี ฉันจะดีกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ดีกับฉัน อ่ะ งั้นฉันก็จะมีตัวเลือกเพิ่ม โอเคไหมคะ นี่คือแผนภาพของชาวราศีธนูในด้านของความรักนะคะ ส่วนในมุมของคนรักของคุณนะคะ ขอเปิดขยายเพิ่ม คนรักของคุณนะคะ เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ดูใจกันมาแล้ว เราก็ดูใจกันมานานสักพักแล้ว ทำไมจะต้องยังมาจับตากันอยู่นะคะ แผนภาพนี้แสดงถึงการอดทน รอคอย รอมาอย่างนานนะคะ ถามว่าเขาเนี่ยไปมีคนอื่นไหมนะคะ ทำไมคุณถึงรู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว เท่าที่มองคือ เขาเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปิดบังคุณ หรือมีบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ อ่ะ ขอจับเพิ่มอีกภาพหนึ่ง คือเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตนะคะ เขาก็เลยอาจจะอยากใช้เวลาในส่วนของเขานะ เขาก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกเปล่าเปลี่ยวนะคะ คุณสองคนเหมือนตอนนี้คุยกันก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ คนนึงพอจะทำดีให้นะคะ อีกคนนึงก็รู้สึกแบบตะขิดตะขวางใจนะคะ เตรียมจะแบบ พูดจามีเหตุผลนะ ในมุมของคุณนะ พูดจามีเหตุผล แต่เขาก็รู้สึกว่าเหมือนอึดอัดหน่อย คุณดูไม่โรแมนติกนะคะ ช่วงนี้ คุณดูเหมือนแบบขาดความโรแมนติกกับเขาไปสักเล็กน้อยนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ย เขาก็เหมือน ที่จะ ในมุมมองของไอรินนะคะ มองว่าแผนภาพเนี้ย เขาถามว่าเขาแคร์คุณไหม เขาแคร์คุณอยู่นะ แต่เพียงแค่อาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปิดบังคุณอยู่จากแผนภาพนี้นะคะ หรือถ้าไม่มีความลับ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ได้บอก แต่เพียงแค่ ขอไปมุ่งมั่นกับงาน ขอไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่าง การใส่ใจคุณก็เลยอาจจะน้อยลงนะคะ ในมุมของคุณเองก็ไม่ได้มีความโรแมนติก ก็เลยทำให้ต่างคนต่างไม่เข้าใจกันนะจ๊ะ ไปดูในมุมของคนโสดกันบ้าง สำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาหรือไม่นะคะ คนโสดนะคะ มีสองแบบนะคะ <laughs> ช่วงนี้คุณก็แบบคิดอยู่ว่า เออ ฉันจะสละโสดหรือไม่นะคะ มีคนเข้ามาค่ะ แต่เข้ามาให้ระมัดระวังนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เป็นคนที่เหมือนที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่คุณเห็นอาจจะยังไม่ตรงกันทั้งหมดนะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อยากจะให้ดูใจกันไปก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ คุณรอมาสักพักแล้วเนี่ย คุณโสดอีกจะเป็นไรไปคะ เพราะฉะนั้นคุณเกิดความลังเลสงสัยว่า เอ้ย คนที่เข้ามาเนี่ยใช่หรือเปล่านะคะ ฉันจะดูใจกันเลยไหม ยังไม่ต้องรีบนะคะ ยังไม่ต้องรีบบอกเลย มีเวลาอีกนะคะ ใช้เวลาในตอนนี้ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีธนู แผนภาพรวมนะคะ เริ่มแรกเลยแม้ว่างานของคุณจะดีนะ แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ มันยังไม่ได้เป็นตามใจหวังนะคะ การเงินด้วย คุณก็เลยรู้สึกอมทุกข์ รู้สึกเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าตอนนี้เหงาเศร้าโดดเดี่ยวนะคะ ให้ใจเย็นๆ ให้อาจจะโทรหาคนที่เรารักนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งคือไปโฟกัสกับงาน เพราะงานของคุณมันราบรื่นดีอยู่แล้วนี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือแผนภาพงานนะ ที่เราบอกว่าพระพิฆเนศนะคะ การงานของเราประสบความสำเร็จอยากได้อะไรได้ อยากได้ทำอะไรตามที่เป้าหมายที่มีได้ตามนั้นเลย แต่ตอนแรกเศร้าใช่ไหม ทางออกคือ นี่คือโฟกัสกับงานค่ะ เห็นไหมคะ ไปมองในเรื่องของงาน ยังไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ขอให้คุณมีสติใช้ความสามารถแล้วก็ไปโฟกัสกับงานก่อนนะคะ แล้วเรื่องต่างๆจะดีขึ้นนั่นเอง เอาละค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube นะคะ Aileen Third Eye แล้วก็มาเป็นพลังงานมาเป็นกำลังใจดีๆให้แก่กันนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูมีความรักที่สมหวังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีพลังในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ